อ่ะแล้วเวลาประกวดนี่เขาดูยังไงครับ
ก็ ดูความสวยงาม หูหัวเนื้อตัวความสมบูรณ์
อืมแล้วตัวนี้เท่าไหร่นะสรุปแล้วซื้อมาเท่าไหร่ครับตั้งแต่เด็ก
ตอนนั้น500,000
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดขายเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะน่าหลักล้านเป็นล้าน
กดติดตามช่องพี่อลิซกะน้องทาวินด้วยค่ะ
จะมาเยี่ยมชมฟาร์มวัวของเฮียเพลินนะครับชื่อฟาร์มว่าอะไรครับ
เพลิดเพลิน
เพลิดเพลินนะครับผม
เพลิดเพลินฟาร์ม
อันนี้คือวัวประกวดหรือว่าวัวอะไรครับ
วัวประกวดวัวสวยงาม
วัวประกวดสวยงามครับ
อินดูบราซิล
ฮินดูบราซิลอ่ะแพงที่สุดตัวไหนครับผม
ตัวนู้น พ่อพันธุ์
ตัวนู้นใช่ไหมอ่ะเข้าไปดูครับ
ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์
นี่เราขายน้ำเชื้อไหมหรือว่าเราขายยังไงครับ
ก็ อนาคตก็คือขายน้ำเชื้อแหละแต่ตอนนี้น้ำเชื้อเขายังไม่แข็งแรง
อืม
ยังเทสอยู่นี่ตัวนี้
อันนี้ชื่อพันธุ์อะไรนะครับฮินดู
อินดูบราซิล
บราซิลนะ ดูไหมครับ
จะดุดุหน่อยหลบหลบหน่อย
อ่าดูเหรอ
ดุดุหน่อยเขาชอบเล่น
อ๋อ
อ่ะโชค
อือหือ
นะ
ขอรูปหนึ่งครับผม
พ่อพันธุ์
แล้วเวลากินนี่กินอะไรบ้างครับตัวพ่อพันธุ์ อาหารหลัก ที่นี่เลี้ยงด้วยอะไรครับอาหารหลัก
อาหารหลักก็ต้นข้าวโพดโม่
ข้าวโพดโม่
ต้นข้าวโพด
แล้วพวกหญ้าล่ะครับมีไหม
หญ้าก็มีเสริมบ้าง
อ๋อหญ้ามีเสริมมากแต่ส่วนใหญ่เป็นต้นข้าวโพดโม่
ข้าวโพดเน้น
เป็นข้าวโพดโม่นะครับ และนี่คือน้ำนะ
น้ำ
อ่ะแล้วเวลาประกวดนี่เขาดูยังไงครับ
ก็ ดูความสวยงามหูหัวเนื้อตัวความสมบูรณ์
อืมแล้วตัวนี้เท่าไหร่นะสรุปแล้วซื้อมาเท่าไหร่ครับตั้งแต่เด็ก
ตอนนั้น500,000
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดขายเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะน่าหลักล้านเป็นล้าน
หลักล้านไอ้นี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วอ่ะ
ตัวนี้เลี้ยงมาได้ปีละชนปีละ
โอ้
เลี้ยงมาอยู่นี่ได้ปี
อ๋อนี่เอาไปประกวดชนะราคาอะไรขึ้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โหแต่ตัวนี้เนาะสวยเนอะตัวนี้หนักกิโลครับถ้ามองคร่าวๆเนี้ย
ตอนนี้น่าจะ700กว่า
700กว่านี่อายุยาวไหมพวกนี้
อายุตอนนี้24 เดือน
2 ปีแล้ววัวนี่อายุยืนไหมครับ
ก็ได้10 กว่าปีนะ
อ๋อ10 กว่าใช่ไหม
เคยอยู่ถึง10 กว่าปีอ่ะ
ตัวนี้เพิ่งออกลูกเหรอใช่ไหมครับ
อันนี้เพิ่งออกได้ 5-6 เดือนแล้ว
ตัวนี้ลูกวัวนี่พันธุ์อะไรครับสีนี้
ตอนนี้ก็อินโดบราซิลนี่แหละ
อ๋อจะสีเอาจะออกน้ำตาล
ส่วนมากเขาจะเล่นสีแดงกันเดี๋ยวนี้
ลักษณะหูมันจะยาวๆใช่ไหม
ใช่ต้อง
เอออ๋อ
หูยาวหัวโหนก
แล้วก็เขา
สีแดง
อืม ดุไหมตัวนี้
ไม่ค่อยดุไม่ดุ
ไม่ค่อยดุนะ
ต้องแดง
อืม เรามีทั้งหมดกี่ตัวครับตอนนี้ไอตัวเมียแพงไหมตัวนี้
ตัวเมียก็หลัก200,000 300,000แล้วแต่ความสวยงาม
อ๋อส่วนใหญ่อยู่ที่ ราคาคุยกันด้วยใช่ไหมส่วนใหญ่
ใช่ใช่
วัวที่ขาย
ตัวนี้ก็ซื้อมา300,000
ตัวเนี้ยเหรอ
นะซื้อตอนท้องแล้วก็มาคลอดลูกที่นี่
ตัว อ๋อตัวนี้แล้วตัวนี้ครับ
ตัวนี้ตอนนี้ท้องเจ้ารักอยู่ท้องอีก7 เดือน
วัวนี่กี่เดือนคลอดครับ
งัว9 เดือนเหมือนกันนะ
9 เดือนก็คือปีหนึ่งตกได้รอบหนึ่ง
ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์
อ๋อ
บางทีก็3 ปี2
บาง
ตัวอย่างเงี้ย
แล้วแต่ความสมบูรณ์
บางทีก็3 ปีไม่ได้สักตัวก็มี
อ๋ออันนี้อาหารนะอาหารที่กินนี่คืออะไรนะครับ
โอ้ต้นข้าวโพดโม่
ต้นข้าวโพดโม่ อ๋อ
ต้นข้าวโพดโม่เลย
แล้ววันหนึ่งกินเยอะไหมเฉลี่ย เยอะไหมครับ
เฉลี่ยหมายถึงค่ากิน
กินต่อวันน้ำหนัก
ต่อวันก็ประมาณ20 กว่าโล30 โลต่อตัวนะโลประมาณ 30
โอ้ ต่อตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็แต่ขนาดด้วยใช่ไหมตัวใหญ่ตัวเล็ก
ใช่ เล็กใหญ่ก็30 30
ไอ้นี่ฮินดูหมดเลยใช่ไหมครับฮินดูบราซิลหมดเลย
ฮินดู
มีทั้งหมดกี่ตัวแล้วตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่10 กว่าตัว14-15 ตัว
แล้วในเวลาประกวดนี้เราไปประกวดที่ไหนครับหรือว่ามี
ก็แล้วแต่ที่ไหนเขาจัดแต่ตอนนี้มันจัดไม่ได้ช่วงโควิด
อ๋อโควิดหยุด
ล่าสุดนี่ก็ดอนเจดีย์ที่สุพรรณบุรี
แล้วได้เอาไปแข่งไหม
ก็ ไปดูไม่ได้ไปหรอกเพราะว่ากลัวเหมือนกันว่าเรื่องโควิด
อ๋อไป อืม
นี่ก็เป็น
ไอ้นี่กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้7 เดือนนี่ลูกมาริโอ7 เดือน ตัวนี้เขาก็สวย
7 เดือน
ใบโตใบยาวสวยสี
อ๋อต้องดูใบหูยาว
ใบยาวใบโตสีดี
แล้วส่วนใหญ่เขาซื้อไปประกวดนี่เขากินไหมหรือว่าประกวดเป็นหลัก
ประกวด กินก็ไม่คุ้ม <laughs> เพราะว่ามันแพง
อืม
<laughs> เนื้อโล
นอกจากว่าอายุเยอะแล้วใช่ไหมให้เกษียณ
ใช่นอกจากว่านั่นนะเกษียณหรือว่าเราหมดชรา
อันนี้ส่วนใหญ่นี่คือเลี้ยงไว้ดูเล่นใช่ไหมสรุปว่าไอ้วัวแพงๆเนี่ยใช่ไหมสวยงาม
ก็ เป็นสินค้าการค้า
ก็เหมือนปลาสวยงามอ่ะเนอะใช่ไหมอ๋อ
ขาย ใช่ ได้ราคาก็ขายไป
อืม
เจอถูกใจก็ซื้อมา
อืม
แล้วแต่ ใครชอบแบบมัน นี่ตัวนี้เขาตัวนี้ตัวผู้ลูกมาริโอตัวนี้เขาใบเยอะ
อ๋อนี่ถ้าเกิดโตขึ้นก็ไปประกวดได้เนอะ
ใช่
ใบเยอะนี่คือใบหูยาวแล้วก็กว้างใช่ไหม
ใบหัวใช่กว้างแล้วก็หัวโหนกสีแดงดี
หัวโหนกหัวโหนกสีแดงอ๋อ
ใบดีสวัสดีครับสวัสดี ตัวนี้ก็ลูกมาริโอ
แล้วตอนนี้ได้ขายไหม
ยังไม่ได้ขาย
คือนี่เราเลี้ยงไว้ใหญ่ก่อน
ใช่เลี้ยงไว้เลย
อ๋อ เลี้ยงไว้ก่อนขยายพันธุ์ไว้ก่อน
ก็ยังใช่
เพราะว่าโตขึ้นได้ราคากว่าเนอะถ้าประกวดใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ไอ้ลูกดวงตะวัน ตัวที่เกิดตัวของแกนี่
แค่นี้เหรอ
เออ
พูดตัวเมีย
ตัวผู้
แล้วตัวที่น้ำเชื้อเป็นแสนคือตัวไหนครับเอ้ยเป็นที่บอกซื้อตัว5 ล้านมีไหม
ไอ้5 ล้านเนี่ยลูกเขา
ฮะ
ตัวนี้ลูก
เอาน้ำเชื้อมาผสมเทียมตัวเนี้ยเหรอ
น้ำเชื้อมาผสมเนี่ยลูกเขาเฮ้ย
โอ้โหน้ำเชื้อตัว5 ล้านเอามาจากไหนครับตัว5 ล้านเนี่ย
5 ล้านเนี่ยเอาน้ำเชื้อมาซื้อน้ำเชื้อ
นำเข้าเหรอ
ไม่งั้นวัวลูกเกิดเมืองไทยเรานี่แหละแต่ว่าบังเอิญเขาได้พันธุกรรมที่สวยงาม
อืมแล้วน้ำเชื้อก็ขายเท่าไหร่ครับไอ้
สมบูรณ์ น้ำเชื้อหลอดละพัน
โดสหนึ่ง
ประมาณสุดเลยนะ
หลอดละพัน
ซื้อน้ำเชื้อมาหลอดละพัน
เนี่ยตัวเมียตัวเมียเลือกพี่
แล้วก็ไปใส่
อ๋อตัวนี้
ราคา
เหนือ
เนี่ยเก็บเงินเนี่ย ฮะ
นี่กำลังกินนมอยู่นะครับ
ประมาณเก็บ
ไม่รู้ว่ามันขามันจะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้
อยู่ได้แล้ว
แล้วตัวนี้ตัวเมียตกเท่าไหร่ครับ
มัน
ราคา
ถ้าเป็นตัวเมียมันก็ ขั้นต่ำก็แสนขึ้นอ่ะ
อืม
แสนขึ้นอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะแล้วแต่จะคุยกันด้วยฮะราคา
นี่ก็เพิ่งเกิดเมื่อวานเนี่ย 2-3 วันแล้ว ใช่
คิดอยู่คนชอบ
ถูกใจใช่ไหมวัวนี่แล้วแต่ราคาของคุยใช่ไหมพี่
ขึ้นอยู่กับชอบ บางตัว
ราคามันไม่มีขีด
ชอบ 4-5 แสนยังซื้อกันเลย
อ๋อ
ถูกต้อง
อ๋ออยู่ที่ความพอใจเห
เป็นล้านก็ซื้อกัน
มือนซื้อผ้าเนอะ
เป็นล้านก็ซื้อถ้าชอบอ่ะ
ชอบมาก็เอาเฮ้ยตัวนี้เพิ่งคลอดตัวนี้ได้กี่เดือนแล้วครับ
แน่แน่ แน่แน่แน่นี่ลูก
ไหนดูด้วยตัวนี้
ได้ลูกเจ้ารัก ไอ้นั่นไงไอ้
จะมีชื่อหมดเลยเนาะ
เอาลูกให้มันกิน
ลูก ไอ้นั่นไงไอ้สกายวอล์กนะเกิดมาได้กี่วันให้ล้านห้ายังไม่จับตังค์นะไอ้
ครับ
105
กายวอล์กอะไรนะ
อือหือ
โธ่
ยังตามเรื่องให้ที
ฮะ
ตามเรื่องให้
ไม่กล้าคุยด้วย
อันนี้กำลังท้องอยู่ใช่ไหม
ฮะ
เอ็น
อืม ไอ้ตัวนั้นเพิ่งคลอดใช่ไหมครับคลอดได้กี่วันแล้วอ่ะ
ใช่เพิ่งคลอดได้3 วัน
โอ้ห้าลูก ขึ้นเลย
อ๋อ3 วัน3 วันนี้ก็เดินได้เลย
ได้วันเดียวก็เดินได้แล้วถ้ามันสมบูรณ์แข็งแรงใช่
เอาวัวเนี่ยนะ อืม
นี่ตัวนี้ก็ซื้อมา260,000
ตัวนี้คือตัวผู้เหรอครับเฮ้ยตัวเมีย
ตัวเมีย แม่พันธุ์ ตัวนี้
260,000
คือเราชอบเราก็ซื้ออ่ะ
อ๋ออยู่ที่ความพอใจเนอะ
ใช่
ประกอบความสวยงามอืม
วันนี้ไปเจอที่ดอนเจดีย์ตวง เราให้300,000เขาจะเอา500,000เนี่ยถ้า300,000 จะเอา
เรื่องจริงของแท้
เหรอ เหรอ
ของแท้
โอ้โหถ้าเลี้ยงวัวดีๆก็รวยนะเนอะนะ
ฮะ
<laughs> แต่ก็ต้องดูแลฮะ
ใช่ต้องดูแลต้องใจรักด้วยฉันชอบ
ต้องความอดทน
เพราะมันใช้เวลานานอยู่ใช่ไหมกว่าจะได้
อุ้มท้อง10 เดือนเราไม่สนใจลูกตายก็มีแย่ไปเสียเวลาเป็นปีกินวัน
ใช่
อืม
เท่าไหร่อ่ะ70-80
มันประสบความสำเร็จมันน้อยคนนะ
เออ ลืมไปว่ามันกินอาหารด้วยลืม
มันไม่ใช่สำเร็จได้ทุกคน
พูดง่าย
การทำธุรกิจเนี่ยมันมีเป็นบางคนเท่านั้นที่จะสำเร็จ
อืม
บางคนก็เบื่อไป
ไอ้นี่เราเจาะจมูกไว้ทำไมครับให้มันไม่ดื้อเหรอหรือว่าอะไรครับ
ไม่ใช่มันจะต้องมีเชือกไว้สำหรับไว้จับไว้จูง
อ๋อเวลาเราเคลื่อนย้าย
การเจาะ จมูกใช่
อ๋อนึกว่ามันดื้อ
ถ้ามันไม่มีก็ค่อนข้างจะดื้อๆ
อืม
ถ้ามีมันก็จะง่ายแบบวัวใช้งานไถนาสมัยก่อนต้องมีหมด
เฮ้ยห้าลูกนะ
ไอ้นี่แล้วขี้วัวนี่กินขี้วัวนี่ขี้วัวนี่เป็นเลี้ยงไส้เดือนได้ไหม
เฮียท้องใครเฮีย
ได้ นี่
ได้เหรอ
ท้องใคร
ไงที่เรือสาย
เฮีย
ใช้เรือสายตรงไง
จริงเหรอ
นี่ท้องใคร
ตัวนี้เพิ่งคลอดนี่ไง
อืม
ลูกนี่ไง เนี่ยลูกกับพ่อนอนคู่กันเลย
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
โอ้โหหาตัวเมียสักตัวไม่ได้
อ๋อจะขยายต่อส่วนใหญ่เขาจะนิยมตัวเมียนะพี่
ตัวเมียถ้าตัวเมียเนี่ยมันต่อสายพันธุ์ถ้าตัวผู้มันต้องสวยจริงๆสวยจริงๆมันถึงจะได้เป็นพ่อพันธุ์เหมือนได้เป็นพระเอกอ่ะ
เวลาซื้อลูก อ๋อ อ๋อ อืมครับ
มัน1 ใน 100จะได้เป็นพระเอกหรือ1 ใน 1,000เนี่ยไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
หาพระเอกแค่ หาพระเอกแค่คนหายากนะ
ส่วนใหญ่ตัวเมียเพื่อต้องการให้ลูกมันเยอะไงเราเน้นจำนวน
ใช่มันก็ขยายได้ตลอด
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยมันพระเอกมันคนเดียวมีคนเดียวพระเอก
แล้วคิด อืม
ในเมืองไทย
แต่ละตัวนี่
มันยากที่ได้เป็นพระเอก
ไอ้นี่เราต้องอาบน้ำมันไหมทำไมดูสะอาดแท้ครับ
ก็
หรือว่ายังไง
ผมถ้าช่วงร้อนๆผมจะฉีดน้ำให้มัน
อ๋อเราฉีดน้ำ
ฉีดพ่นพ่นฉีดน้ำพ่นให้มันแล้วร้อนถ้าไม่ร้อนก็ปล่อย
อืม
แต่ไม่ค่อยได้ใครได้ถูก
คายังไม่ร้อนเลยกระเบื้องไม่ร้อน
อย่าให้มันเครียดใช่ไหม
หัวนะ
นี่เราเลี้ยงกับพื้นปูนได้ไหมหรือว่าเราต้องเลี้ยงอย่างดินครับ
มันพื้นปูนก็ได้แต่ว่าต้องอยู่ตัวใครตัวมัน
อันตรายทุกคนนะเจอมาแล้วเนี่ย
มันเอาแน่มันเสียวัวมันขามจะฉีก
ทำไมครับ
ขาฉีก
อ๋อขา
มันลื่น
เห็นยืนดูอยู่นะกลางคืนแล้วไม่เห็นตอนเช้าเรามานั่งเนี่ยคนขี้อยู่ปึ๊ดเลยเห็นเลยเข้าใจไหม
มันแบะ อืม อืม
แต่บางทีมันบางทีมันฉีกแล้วมันลุกเองได้เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไรฮะ
เออ เออถูกต้อง
แล้วทีนี้มันกล้ามเนื้อมันไปแล้ว
อืม
เออถูกต้อง
ระบบมันไปแล้วมันเก่งไม่ได้แล้ว
คนไม่เข้าใจก็ว่าปากดีก็มัวไม่เป็นไรนะผมเชื่ออย่างนี้เนี่ยผมไม่เชื่อเพื่อนนะผมนั่งดูเฮ้ยเชื่อเฉยเลยวะ
อ่า
อันนี้ถุงอาหารแล้วครับ
ผมก็บอกโอ้นี่เลี้ยงได้ยังไงล่ะเลี้ยงวัวอิน
อ๋อ
ถูกต้อง
ดูแล้วเลี้ยงระบบนี้ไม่ได้
อันนี้คือข้าวโพด
ไม่ได้เลย
ข้าวโพดโม่นะครับป่นนี่
นี่วันไหนก็ แบะตรงนี้ตัวเนี่ยดีมาเห็นทันเนี่ยขนาดแค่ตรงนี้ยังลื่นแล้ว
นี่เราเลี้ยงชุดนี้ไว้ประกวดอย่างเดียวไม่ได้ขายตอนลูกเป็นลูกใช่ไหมครับ
ก็ถ้าได้ราคาคือพึงพอใจก็ขายมีขาย
อ๋อก็คือถ้าเกิดคนมาให้ราคาที่เราอยากจะขาย
ใช่ใช่
อืมกัน
ถ้าพึงพอใจแล้วขายแล้วเราไปเจอที่เราชอบใจเราก็ซื้อ
อืมพูดง่ายๆการค้าขายวัวนี่คือเอาที่พอใจทั้งสองฝ่าย
ก็ ใช่ใช่ ใช่
ราคาแล้วแต่คุย
บางทีอย่างนี้เราไม่ชอบเราก็ปล่อยไปเราไปชอบตัวอื่นเราก็ซื้อตัวอื่น
อืมครับ
คนมันชอบไม่เหมือนกันไง
ครับ
ลักษณะไม่เหมือนกันบางทีของเราเราว่าเราไม่ชอบแต่คนอื่นเขาชอบเราก็ให้เขาไป
แต่เราฟาร์มตรงนู้นเป็นวัวเนื้อใช่ไหมครับที่ของพี่เพลิน
ฟาร์มนู้นเลี้ยงเป็นงัวขุนงัวเนื้อ
อ๋อวัวขุนวัวเนื้อครับอัน
นั่นเนื้อเลย
นี้ฟาร์มประกวด
อันนี้สวยงาม
สวยงาม ตอนนี้เหลือสรุปแล้วกี่ตัวนะครับตอนนี้รวมลูกด้วย
รวมลูกด้วยเกือบ20ตัว
เกือบ20ตัวอืม
ไอ้ตัวนี้ก็เพิ่งจะซื้อมาใหม่เนี่ย150,000
ตัวนี้นะ
เนี่ยเป็นงัวสาวงัว18 เดือน เพิ่งซื้อมา 150,000
150,000 อืม
เนี่ยเพิ่งซื้อเข้ามายังได้เดือนนึงมั้งเนี่ย
ไอพันธุ์ฮินดูนี่มันมาจากอินเดียไหมหรือว่า
มันเดิมมันก็นำเข้าอะนะน้ำเชื้อก็อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มาแพร่พันธุ์กันที่เมืองไทยนี่แหละ
อืม
เพราะว่ามันเล่นกันมา ขยายพันธุ์กันมา20 กว่าปี30 ปีแล้วนะ
ลักษณะขามันจะยาวๆนะสูงๆนะใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็นงัวสวยงามงัวคนชอบอ่ะ
อืม ครับ พันธุ์นี้คือแพงสุดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่พันธุ์นี้แพง
แพงสุดแล้วอืมครับ เอานะครับได้ความรู้แล้วนะครับนี่ สนใจนะครับเข้ามาดูได้นะครับตกลงราคากันได้นะครับพอใจก็จะขายกันนะครับนี่ครับ ชื่อฟาร์มว่า
เพลิดเพลินฟาร์ม
เพลิดเพลินฟาร์มนะครับผมครับ
เพลิดเพลินทั้งวัน
เพลิดเพลินทั้งวันนะครับอารมณ์ดีนะเจ้าของใจดีนะครับ นี่คนดูแลวัวแล้วนะครับต้องเข้าไปหวีด้วยนะ
เล่นกับมัน เล่นกับมันแล้วมันก็จะ
แล้วมันจะเชื่องเลยฮะ
เชื่อง
อือหือ ชอบตรงใบหูเนี่ยแหละนะเอกลักษณ์นะ
เอกลักษณ์เขาใบเลย
ขอจับหน่อย
เอกลักษณ์คือใบ
อือหือ
ใบกับหน้าต้องหนกโหนก
หูนกๆหน่อย
สีต้องแดงแดง
อืม
ถูกแทงแดงไว้ก่อน หน่อยว่าแดงแป๊ดเลยนะ แต่นั่นอนาคตพ่อพันธุ์นะ
อืม
งัวเพิ่งจะได้3 เดือนนะ3 เดือนกว่าๆหน่อย3 เดือนครึ่งนะ3 เดือนครึ่ง มา เร็ว
โชคโชคเอาละครับ
มาเร็ว
วัวนี่เรียกชื่อมันจำชื่อได้เลยอ่ะ
ได้ มานี่ เหมือนงัวไถนาสมัยก่อนยังบอกมันรู้เลยนะให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันรู้นะ หยุดมันก็หยุดนะ
อืม
งัวสมัยก่อนเนี่ย บางทีเวลากินข้าวจอดไถเอาไว้มันก็ไม่ไปไหนนะก็อยู่มันก็ยืนรอ
อืม
กินข้าวอิ่มมันก็ไถต่อกัน มันขึ้นอยู่กับฝึก
มานี่ดิมานี่ดูดู
มานี่โชคเดินมานี่อ่ะเฮ้ย
นี่ดู มา
โชคมา
โชค
โชค
สงสัยแปลกหน้า
มานี่มา มามามา เร็ว มา มานี่มานี่ต้อง